ทุกคนตอนนี้โมอยู่ที่นครพนมแล้วเด้อค่ะ อากาศมันดีมากแล้วก็ลมเหมือนจะมีพายุเข้านะ เดี๋ยวพาไปลุยค่ะ โมหัวเถิก ค่ะทุกคนทิ้งโมไปตั้งแต่ EP ที่2โมก็บ่มีกำลังใจเลยทุกคนอย่ามึงทิ้งโมไปนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้โมอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ แล้วก็หลังจากที่เฮา EP 1เฮาไปตะลุยมุกดาหารมาจากแก่งกระเบาอย่างที่ทุกคนเห็นเลยข้างหลังโมเป็นธาตุพนมค่ะ คือโมเคยมาจำความได้โมก็ได้มาแล้วแต่กี้มางานธาตุมานอนค้างคืนก็เป็นความทรงจำที่แบบเฮาได้กลับมาเรื่อยๆ เขาบอกว่าผู้ใดที่ได้มาธาตุพนมถึง7เทื่อเขาจะเป็นให้เป็นรูปพระธาตุเลยนะเทื่อนี้ของโมน่ะจะเป็นเทื่อที่6แล้วนะทุกคนคือมาแบบทุกปีทุกปีทุกปีเลย เดี๋ยวโมจะเข้าไปไหว้พระธาตุเนาะเพื่อที่เราจะได้แบบว่าความเป็นสิริมงคลแล้วค่อยเข้าไปในโตเมืองก่อนนะคะอำเภอนี้ก็เป็นอำเภอที่โด่งดังเลยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินจากหนังเรื่องเพลงรักริมฝั่งโขงเคยเบิ่งบ่ช่อง7อะช่อง7ตั้งแต่แบบสมัยพี่เวียเล่นอะแล้วเขาจะมีเพลงแบบเพลงรักริมฝั่งโขง
เพลงรักริมฝั่งโขง
เชื่อมโยงอะไรสักอย่างจำไม่ได้นานมากเลยแต่ตอนนั้นน่ะหนังดังมากแล้วก็ทำให้ธาตุพนมนี่โด่งดังมากๆแล้วก็มีคนมาแบบว่าไหว้ขอพรเรื่องความรักนำแล้วก็พระธาตุพนมนี่เป็นพระธาตุสำหรับคนที่เกิดปีวอกหรือว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์เด้อค่ะแต่ว่าปีอื่นๆวันอื่นก็มากราบไหว้ได้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ ทุกคนรู้บ่ว่าข้างในพระธาตุพนมอะเขาเรียกอะไรนะบรรจุกระดูกหน้าอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ด้วยนะคะหรือว่าพระอุรังคธาตุนะถ้าเป็นภาษาแบบ ภาษาบาลีใช่ไหมพระอุรังคธาตุ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กันค่ะตอนนี้อากาศแบบเย็นๆเริ่มเย็นๆแล้วก็ มีพระสวดเป็นทำวัดหรือว่าอะไรไม่แน่ใจไปเดี๋ยวเราเข้าไปกัน พระธาตุพนมนี่นอกจากจะเป็นคนอีสานหรือว่าคนไทยแล้วอะยังเป็นแบบว่าที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนประเทศลาวด้วยค่ะถ้าด่านเปิดอะคนลาวจะหลายมากๆเลยอยู่ธาตุพนม แล้วเดี๋ยวเราพามาเบิ่งองค์พระธาตุข้างในกันโอ้ยสวยงาม คือโมออกมาจากพระธาตุเมื่อกี้แบตกล่องโมเบิร์ดแล้วตอนนี้โมกำลังออกมากินข้าวค่ะอยู่ร้านข้าวต้มสามเด้งนะคะเขาบอกว่าที่นี่อาหารอร่อยก็เลยมาลองนะเดี๋ยวเราสั่งไปแล้วแหละแล้วก็เมื่อกี้โมขี่รถผ่านลานพญานาคที่อยู่ริมโขงเหมือนเขาเจ้าจะมีงานเดี๋ยวโมจะพาทุกคนไปไหว้พญานาคต่อจากกินข้าวแล้วเลยจะได้ไปย่างย่อยน้ำรับ บรรยากาศคือตอนเนี้ยอากาศมันดีมากแล้วก็ลมเหมือนจะมีพายุเข้านะเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวพาไปลุยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้โมก็อยู่ที่ลานพระยาศรีสัตนคราชนะคะก็คือลานพญานาคที่อยู่ตรงริมแม่น้ำโขงเลยเป็นแลนด์มาร์คของนครพนมเลยนะคะตอนนี้เขามีบวงสรวงโมกับบรูว่ามีทุกมือบอแต่ว่าแต่ก่อนโมมาน่ะยังบ่มีแต่ว่ามารอบนี้คือคักคนหลายคนน่าจะมาแบบกรุงเทพหลายแบบมาเป็นรถตู้รถตู้รถตู้เลยเดี๋ยวโมพายังกินลมชมวิวนิดนึงแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าห้องพักละค่ะคือโมมาเที่ยวอ่ะโมจะบอกเลยว่าโมบ่มี plan อย่างทั้งนั้นเลยห้องพักยังบ่ทันจองเลยเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิได้นอนไสมื้อนี้สิมีหม่องนอนให้เฮาบ่คันบ่มีหม่องนอนก็นอนในรถ ค่ะทุกคนโมก็ได้ที่พักแล้วโมพักที่บุญดารานะคะคืนละ690 บาทห้องใหม่มากน่าจะเป็นโรงแรมใหม่ จะอยู่ชานเมืองนะคะเพราะว่าอยู่ในเมืองเต็มหมดเลยยิ่งริมโขงยิ่งเต็มเลยเดี๋ยวมื้ออื่นโมจะพาไปเที่ยวนครพนมค่ะมี plan คร่าวๆหมูนครพนมน่าจะไปคาเฟ่ซะส่วนใหญ่เนาะเพราะว่ารู้สึกว่าคาเฟ่จะหลายแล้วก็ของกินปักหม้ออยากกินปักหม้อเดี๋ยวพาไปกินมื้ออื่นแล้วก็เดี๋ยวพาไปกินกาแฟย่างเล่นชิคๆนครพนมกันค่ะมื้อนี้โมกะขอตัวนอนก่อนเพราะว่าเมื่อยอีหลีขับรถมาจากมุกดาหารบ๊ายบายค่ะ Good night ค่ะ Morning นครพนมมื้อที่2ค่ะทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้นะโมจะพาทุกคนไปกินปากหม้อต้องบอกก่อนว่าเวลาโมอ่ะมาเที่ยวโมจะบ่ค่อยตื่นเช้าเราแบบฟ้าวไปเที่ยวโมจะตื่นแบบ <laughs> เวลาปกติตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงกว่าๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปกินปากหม้อเป็นมื้อเที่ยงแล้วก็จะไปกินกาแฟต่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศริมโขงนะคะแต่ว่าแผนพรุ่งนี้ของเราก็คือจะเดินทางต่อไปที่บึงกาฬนะคะแต่ว่าบึงกาฬอะโม่เพิ่งไปถ้ำนาคาไปปีนถ้ำนาคามาทุกคนน่าจะยังบ่ทันเบิ่งคลิปถ้าผู้ใดบ่ทันเบิ่งกะเข้าไปเบิ่งคลิปถ้ำนาคาก่อนกันโม่ไปขึ้นถ้ำนาคามาแต่ว่าไปบึงกาฬรอบนี้โม่ยังบ่แน่ใจเลยว่าโม่จะไปไสอะหรือว่าเราอาจจะแบบว่าแวะแบบนิดนึงแล้วก็ไปแบบหนองคายต่อดีบ่เดี๋ยวโม่พาไปกินข้าวค่ะปากหม้อบ่รู้ว่าตอนนี้ยังมีร้านเปิดบ่เพราะว่ามันสวยแล้วเดี๋ยวไปกินปากหม้อนครพนมกันค่ะ ตอนนี้โมมาร้านปากหม้อยายเคนะคะแต่ว่า ไม่เจอใครเลยไม่รู้ว่าหมดหรือยังแต่ว่าก็เหมือนเปิดอยู่แต่ว่าไม่มีคนนะคะเดี๋ยวเราจะไปร้านอื่นต่อแล้วกันเฟลไปแล้วหนึ่ง ได้ร้านแล้วนะคะทุกคนเรามากินที่ข้าวปากหม้อสีเทพจะเป็นสาขา2นะหิวมากตอนนี้สั่งไปเยอะมากเลยมาดูกัน อันนี้ค่ะทุกคนเขาเอิ้นว่าข้าวเกรียบปากหม้องาดำนะคะก็จะเป็นข้าวเกรียบข้างบนแล้วก็เป็น ปากหม้อข้างในแล้วก็อันนี้โมชอบจะเป็น ปากหม้อธรรมดาแบบ basic basic เลยเนี้ยชอบมากแล้วก็สั่งอีกอันนึงเป็นปากหม้อแบบใส่ไข่นะคะนี่ เพื่อนๆ ตอนนี้โมอยู่ที่คาเฟ่ 76A นะคะ แต่ว่ามันโมมีหมองนั่งเลย คนเต็มเลย เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะย้ายนะ ร้านเนี้ยก็จะเป็นประมาณเนี้ย น่าจะเคยเห็นกันอยู่เพราะว่าร้านเขาดังมาก โมเคยมารอบหนึ่งแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปร้านอื่นดีกว่า แต่ว่าตอนนี้มีอัปเดตก็คือเขาเอารั้วที่อยู่ตรงนี้แต่ก่อนมันจะมีรั้วใช่ไหมคะ แต่เขาออกแล้วมันก็เลยเห็นวิวท่าแขกแบบเต็มๆสองตา สวยมาก เป็นภูเขาที่สวยมาก ไม่น่ารักคนเยอะร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปหาอีกร้านแล้วกัน เบิ้งเบิ้งเบิ้ง สวยมาก ทุกคนอันนี้เป็นถนนตัดใหม่จะเป็นถนนแบบริมโขงยาวๆไปเลย แล้วน้ำลงตอนนี้คนก็ลงไปย่างเล่น ตอนนี้โมลงบ่ได้มันร้อน สวยมากเลย แล้วน้ำเป็นสีฟ้า ยาวไปถึงนู่นเลย เดี๋ยวเราขี่รถ เล่นละกัน จากร้านปากหม้อบ่ถึงชั่วโมง ตอนเนี้ยขี่รถมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยแวะกินก๋วยเตี๋ยวอีกค่ะ ทั้งๆที่เมื่อกี้บอกว่าแน่นท้องอยู่ โมสั่งเป็นบะหมี่แห้งมาเดี๋ยวดูกันว่าจะแซ่บไหมจะอร่อยไหมเพราะว่าเห็นคนนั่งกินเยอะมากนะคะ ร้านแบบบ้านๆเลยแบบริมทางแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะ ตอนนี้โมกลับมาที่ร้านกาแฟ 76A เหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีที่ไปไม่รู้จะไปไหนแล้วเราก็จะมานั่งชมวิวท่าแขกอยู่ร้านนี้แหละ สักพักหนึ่งแล้วค่อยหาที่ไปอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เอาจริงๆแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน <laughs> plan ที่โมวางไว้ว่าจะไป นอนบึงกาฬมื้อนี้ยังบ่รู้เลยว่าจะจั่งใดแล้วเดี๋ยวโมมาอัปเดตอีกเทื่อนึงแล้วกันว่าโมสินอนไสเดี๋ยวนั่งเล่นก่อนค่ะทุกคน
It is time, it's the perfect summer night.
โอ้ทุกคนโมกลับมาหม่องเก่าที่โมมาตอนกลางวันอะตรงถนนตัดใหม่เดี๋ยวคือแบบว่ารู้จะไปไสเลยเดี๋ยวมายางเล่นเรานี่กันแล้วกัน
In your eyes. But before I go on.
ทุกคนเนี่ยมันจะมีหาดทรายแล้วก็จะมีคนลงไปย่างบรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยแดดมีแดดนะแต่ว่าไม่ร้อนเป็นลมเย็นๆนะคะ ก็เดี๋ยวพาชมบรรยากาศข้างล่างแล้วกัน โอ้ โชควัดเทิง สภาพโมตอนนี้ก็หัวหยองหัวหยุ่ม ลมแรงมากแต่ว่า feel แบบนี่มันนครพนมเหรอ ต้องมาแล้วนะไกลมากแล้วนะถ้าอยู่โซนอีสานเมื่อวานมาเที่ยวแบบคุ้มอ่ะจุใจอ่ะก็เป็นคลิปเที่ยวนครพนมโมแบบว่ามีแผนก็จะประมาณนี้เวลาโมมาเที่ยวโมก็จะบ่ได้อัดแผนเที่ยวแบบเต็มเต็มเต็มเพราะว่าเขาจะเมื่อยเกินไปเพราะเขาเมื่อยแล้วเขาก็จะเที่ยวบ่ม่วนก็เอาทำเท่าที่ให้เขาไหวทริปนี้จะเป็นคลิปแบบกินซะมากกว่าคือแบบ ตอนนี้ยังแน่นท้องบ่เศร้าเลยทุกคน เดี๋ยวมื้ออื่นโมจะไปตะลุยเลาะริมโขงไปบึงกาฬต่อค่ะ จะเป็นจังใดฝากติดตาม อันนี้เป็น EP 2แล้ว แล้วก็มื้ออื่นจะเป็นบึงกาฬแล้วก็จะเป็นบึงกาฬหนองคายแล้วก็เลยฝากติดตามอีก3 EP นะเด้อค่ะ มื้อนี้โมไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบาย อย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะโมจะเฮ็ดให้มันครบหาจากวัดหา EP ถ้าทุกคนทิ้งโมไปตั้งแต่ EP ที่2โมก็บ่มีกำลังใจเลยทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งโมไปนะคะ เดี๋ยวโมจะพาไปกินของแซ่บๆไปอีหลีแล้วไปอีหลีแล้วบ๊ายบายค่ะ EP 3ห้องมือนี่โมจะพาทุกคนไปบึงกาฬทริปโมมันโมมีแผนอย่างแรกที่ทุกคนนึกถึงกันอาจจะเป็นขอพรเดี๋ยวโมจะไปขอพรศาลปู่อือลือนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจ็ตสกี